ดอกไม้สวย ดอกไม้สวยมาหงำคนงามซะแล้ว บรรยากาศยามเย็น พามาชมดอกไม้หลังบ้าน ดอกไม้แบบ จั่งใดล่ะ มันพิเศษอะที่มันหอม หอมแบบ หอมมากๆ <laughs> หอมมากๆ มีสีชมพู แล้วก็มีสีขาว ไม่รู้มันชื่ออะไร แต่มันสวย สวยเกินหน้าเกินตา <laughs> สวยเกินหน้าเกินตา หงำกันเลยทีนี้ ความสวยหงำกันเลย หอมอะ หอมคือจั่งดอกลาตีบ้านเฮาอะ หอมอีหลีนะ สีก็สวย มีสีชมพู แล้วก็สีขาว แต่คนละแบบ อันนี้ช่อใหญ่ อันนี้ช่อใหญ่หน่อย นี่ สวยไหม ธรรมชาติ ธรรมชาติมากๆ <laughs> เว้าเรื่องธรรมชาติเนี่ย มาแข่งโลดบ้านข้อยเนี่ย ธรรมชาติไปกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เสียงนกเสียงกา เสียงแบบ จั่งใดล่ะ เสียงรถบนท้องถนน ก็จะเป็นช่วงระยะเวลาแบบช่วงคนเลิกงาน หรือว่าเป็นช่วงเช้า แล้วก็ตอนกลางวันก็จะเป็นแบบเงียบแบบป่าช้าเลย <laughs> เหมือนไม่มีผู้มีคนอยู่แถวนี้ประมาณนี้เลย นี่แหละ ซัมเมอร์ ซัมเมอร์แบบบ่เต็มใจอะ ซัมเมอร์แบบบ่เต็มใจมาก็ว่าได้นะปีนี้ <laughs> ซัมเมอร์บ่เต็มใจปานใด <laughs> พู้นน่ะเสียงวัยรุ่น <laughs> วัยรุ่นวัยจ๊าบก็จะเยอะๆ หน่อย สีขาวออกแบบเกสรสีเหลือง มันก็เลยเป็นออกแบบเหลืองอ่อนๆ จั่งใด แดดบ้านข้อยประหยัดบ่ แดดออกมาประมาณ 5 นาที ที่เหลือก็คือมืด แดดมาปุ๊บ สิว่าแต่ขี้ฝ้าเลื่อนมาปุ๊บ ทับกัน ก็คือตกประมาณนี้เลย เป็นซัมเมอร์ที่แบบฝนตกตลอด ตลอดซัมเมอร์เลย ตั้งแต่เข้าซัมเมอร์ ตั้งแต่มื้อฉลองซัมเมอร์แบบเป็นทางการก็คือมีฝนตกตลอดเลย ดอกไม้สวยๆ หอม คุณผึ้ง คุณผึ้งอย่ามาใกล้ข้อยนะคุณผึ้ง สวยไหม สวยไหม เสียงนกเสียงกา <laughs> เสียงนกเสียงกา ธรรมชาติ ธรรมชาติ เป็นชีวิตตามชนบทในต่างแดน บ้านนอกคือบ้านเฮานี่แหละ เสียอย่างเดียว ความหนาว อากาศที่บ่คือกัน นอกนั้นคือกันทุกอย่าง ชาวไร่ชาวนาตื่นขึ้นก็ออกไร่ออกนา ฮอดเวลาหรือว่าฮอดฤดูกาลก็ลงไร่ลงนาคือกันกับบ้านเฮา ถึงจะฝนฟ้าบ่อำนวยหรือว่าอิหยังก็ตาม ฮอดเวลาหรือว่าฮอดฤดูกาลก็คือต้องหว่านไถประมาณนี้ แม่นสิหนาวปานใดก็ต้องไถ ก็ต้องหว่าน ก็บ่ต่างกันกับบ้านเฮา บ่มีฝน แต่ก็ต้องหว่านข้าวอิหยังประมาณเนี้ยนะ เป็นชีวิตในต่างแดน เอามาเว้าสู่พี่น้องทางบ้านเฮาฟัง สิ่งที่แบบบ้านเฮาบ่มี หรือว่าลักษณะอิหยังที่แบบคล้ายคลึงกัน หรือว่าอิหยังที่มันแบบแปลกๆ อิหยังซี้ อยากเอามาเว้าสู่กันฟัง เอามาแลกเปลี่ยน หรือว่าเปรียบเทียบ เปรียบเทียบก็ว่าได้ เปรียบเทียบก็คือความแตกต่างระหว่างคนที่อยู่ทางเอเชีย หรือว่าคนที่อยู่ เอาเน้นก็คือประเทศเฮานี่แหละ ประเทศไทย แล้วก็ทางโซนยุโรปก็คือประเทศสวีเดน ยุโรปมีหลายประเทศ แต่ละประเทศก็จะแตกต่างกันไป ชีวิต การดำเนินชีวิตก็จะหลากหลาย ซุมอยู่ในเมืองเพิ่นก็จะอีกชีวิตหนึ่ง ผู้ที่เพิ่นอยู่ตามชนบท ตามต่างจังหวัดก็อีกชีวิตหนึ่ง มันจะบ่คือกัน เรื่องนี้อย่าเอาไปเปรียบเทียบ หรือว่าอย่าเอาไปเหมารวม สำหรับคนที่มาใช้หรือว่ามาอาศัย ย้ายถิ่นฐานมาอยู่ต่างแดนอิหยังซี้ อย่าเอาไปเปรียบเทียบกันเนาะ บางคนก็สิแบบเหมารวมเลย เป็นมาตรฐานสากลโลกเลย ใครที่มาอยู่ต่างแดนคือรวย <laughs> คุณคิดผิด <laughs> อย่าเชื่อในสิ่งที่ได้ฟังมาแบบผิดๆ มันบ่แม่นเนาะ ต้องเข้ามาเบิ่ง ต้องเข้ามาฟัง มีหลากหลายช่องยูทูบหรือว่าโซเชียลต่างๆ เขาเจ้านำเสนอการใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนแบบใด มีทั้งสุข มีทั้งทุกข์ มีทุกอย่าง ให้ได้เลือกสรรเลือกชม ประมาณนี้ เว้าสู่กันฟังเนาะ